พูดนะเว้ยกูบอกไปแล้ว
ตีหมาไอ้เหี้ย แค้นไหมเนี่ยแค้นไหมเนี่ยแค้นไหมเนี่ยฆ่ากูได้ดีใจไหมเนี่ยดีใจไหมเนี่ย
เก่งแล้วเว้ยเดี๋ยวมันเฮดเก่งแล้วเว้ยตบตบมือให้มันหน่อยเดี๋ยวแก๊งสตีน
ไอ้เหี้ยนี่ฆ่ากูได้
ไอ้สัตว์ผู้นำแม่งชนะ
ดีใจอ่ะ
บ้าหน้าบ้าแม่บ้าไปกระจอก ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอลชอบขู่ไปทั่วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยจอกไอ้สัตว์แก๊งกากไอ้เหี้ยมึงมึงชนะกูได้แล้วมึงบ้าหน้าหลอกแก๊งมึงทำอะไรกูได้ไอ้เหี้ยกระจอก
สามพันล้านไอ้เหี้ยแล้วก็มีนี่ด้วย มีตัวด้วย เชี่ยราคาแค่พันบาทเองอะ พันบาทไอ้สัตว์ กูเติมเองสามพันยังไม่ได้ขนาดนี้เลยมั้งไอ้เหี้ย อ๋อมันคือมูลค่าทีม เฮ้ยเอ้ยไฟแล้วไฟแล้ว
ลืมตบเลย
ไปด้วยเอาไปด้วย
สามารถสุดเส้นสามารถสุดเส้นเอาหน่อยปืนมัน
ชนหน่อยชนหน่อยไปไปชนไปอย่าอย่าเงียบไปอย่าเงียบเอาตัวไปไป
ดึงมาบอกดึงมาบอกเอาปืนมาบอกจะคืนนะจะคืนนะลงได้
โดนโดนศพมาสามสี่คน
เอาเพื่อนด้านหลังเอาเพื่อนด้านหลังเอาศพไปด้านหลังเอาศพไปด้านหลังเอาศพไปด้านหลังแล้วตายเปลี่ยนมีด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 เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเปลี่ยนมีดมามามา
คืนแล้วมันกูจะคืนแล้วค่อยๆเล่นเปลี่ยนมีดหน่อย
เปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อย
เพื่อนกักศพด้วยเพื่อน
เอาศพมากลับหน่อยเอาศพมากลับหน่อย
ศพหน่อยเร็วละคุณมันเยอะ
มามาไป
ตกนะตกนะ
ไป
ทะลุมาทะลุไปดิทะลุไปดิทะลุไปดิ
อย่าบ้านอย่าบ้าน
ไปหน่อย
มา
ปืนเราปืนเรามาหลังไฟหน่อยปืนเราทะลุหน่อยปืนเราทะลุหน่อย
ไปหน่อยหลังไฟหน่อยหลังไฟหน่อย
ไปหน่อยหลังไปหน่อย
กูทะลุมาแล้วเพื่อนกูทะลุมาแล้วกูทะลุมาแล้ว
บ้านหลังบ้านเรา
หลังบ้านหลังบ้าน
สวยดำตรงกลาง
ทะลุหลังไฟหน่อยทะลุหลังไฟหน่อยทะลุหลังไฟหน่อย
ไปกลับมาลงตรงกลางหน่อยกลับมาลงกันหน่อย
กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิงมาเล่นตรงกลางปืนเราเราเราต้องเล่นด้วยกันเราต้อง
กลับมาเล่น อี เอ็ม พี หนึ่งกลับมาเล่น อี เอ็ม พี หนึ่ง
ดันดันดันทะลุหน่อยทะลุหน่อยปืนมันยิงฟรี
เดี๋ยวบ้านเดี๋ยวบ้านเดี๋ยวบ้าน
หนึ่ง
ไปดิกลับไปกลางกลับเพื่อน
รอ อี เอ็ม พี หนึ่ง อี เอ็ม พี หนึ่ง
ตาย
อี เอ็ม พี หนึ่งมาเร็วมาเล่นด้วย อี เอ็ม พี หนึ่งก่อน อี เอ็ม พี หนึ่งดันดันไปบ้านมันดันไปดันไปดันไปดีไปดีไป
เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้าน
เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้านเฮ้ยมันมันมันเข้ามาหลังบ้านเรามันเข้ามาหลังบ้านเรา
กูโดนยิงกูโดนยิง
เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้านย้าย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 บ้าน
ย้ายบ้านย้ายบ้านมาบ้านมาแล้วมันจะแดกแล้วจะแดกแล้วมันจะหมดมันจะหมดมามามา
มันจะหมด
ดันมาดันมามามาเร็วเร็วเร็วอย่าช้าอย่าช้า
โดนปืนกดกูโดนปืนกดเอาสามารถสูดแท้ปืนมาไล่ ไล่ปวดสามารถสูดแท้หน่อยไล่ปวดสามารถ
หลังบ้านนะโดนฟรีหลังบ้านมัน
ปืนไล่ปวดสามารถสูดแท้หน่อยสามารถสูดแท้ ปืนมันอยู่ในไฟ
เสียงบอลเบาจัดอะ
ทำเหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยบอลทำเหี้ยอะไร ทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยนี่แต่งตัวอย่างเอ๋อไอ้สัตว์เออคุยอะไรไอ้สัตว์บ่นเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์
บ่นเหี้ยอะไรสามารถตู่น้อยไล่สามารถ
ไปปืนปืนจับปืนอะไรบ่นเหี้ยอะไรปืนจับบ่นเหี้ยอะไรบ่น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 อะไร
ปืนมันเอาสามารถตู่น้อย
จะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้ว
มาตรงกลางเล่นมีดเยอะเล่นมีดเยอะ
เหี้ยมันขับ
เล่นมีดมึงปืนแล้วปืนมึงไล่มาหน่อยแท็กแท็กแท็กมึงเห็นไหมแท็กมันยิงฟรี ทำไมไอ้บอล
มาบ้านเรา
เอ็งมึงอย่างโง่อะไรมึงเอาเหี้ยอะไร
ไอ้บอลโดนไหมเนี่ย
เอาเหี้ยอะไรตาย
ไอ้เหี้ยทำไมไม่มีใครฟังวะ เนี่ยผมบอกแล้วที่ผมไม่อยากเล่นเล่นไม้อ่ะผมจะโดนปืนกดอย่างเงี้ยมันมันจะกินเราไปทีละโซนนะเนี่ยเนี่ยมันจอดยิงอยู่อย่างเงี้ยแล้วปืนที่เราเซตอยู่ไหนอ่ะ ปืนที่เราเซตมันอยู่ไหนวะเฮ้ย
บอลโดนนะเนี่ย ปืนฟรีจัดเลยอะ
ไม่ผมบอกเพื่อนแล้วว่าไล่ปืนหน่อย ปืนที่เราเซตอ่ะ มันอยู่ไหนกันหมดวะปืนที่เราเซตอ่ะไอ้เหี้ย
โดนว่ะ
เซตไว้หมดแล้วไม่ใช่หรอ
โดนแน่นอน
เสียงเบาก็เหี้ยนะ
โดนปืนกดฟรี
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็ตะโกนอยู่บอกว่าเอาหน่อยเอาหน่อยดิ
ความพยายามของพวกมึงไอ้กระจอก
แม่งมันจอดยิงฟรีอยู่งั้นน่ะไอ้เหี้ย
กูจะยืนอยู่ตรงนี้ไอ้โง่
ล้วงมาเอาศพมาหน่อยดิล้วงมาเอาศพมาหน่อยดิ
โดนกลืนแล้วหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย แค่ทำแบบที่กูบอกคนเดียวก็เหลือเฟือแล้ว
มามาตรงเสาแดงหน่อยมาตรงเสาแดงหน่อยเพื่อนมาเปลี่ยนนี่มาตรงเสาแดง
ดึงศพมาซ้ายดึงศพมาซ้าย ดึงศพมาซ้ายดึงศพมาซ้าย
เปลี่ยนไม่หมดแล้ว
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด มันเอ๋อแล้วมันเอ๋อแล้วย้ายศพไปฝั่งไอเทลย้ายศพไป
แม่งปล่อยปืนมันเล่นเฉยเลยกูตะโกนแบบไม่รู้ตะโกนยังไงแล้วอ่ะ
ไม่ปล่อยศพ
เฮียเอ้ย
ปิดดอยมาปิดดอย
กูจะพูดเป็นคำพูดเป็นคำว่าอะไรดีวะเฮีย
ดึงศพมาก่อนดึงศพมาก่อนดึงศพมา
มันจะชุบมันจะชุบมีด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 
ตะโกนไปจนมันหมดลำคอแล้วอ่ะ
ก็จะกระจอกไอ้เหี้ยควายโง่ชิบหาย
ตามมาดึงมาตามมาดึงดึงลึกเลย
โดนเฉยตอนแรกจะกลืนแล้วด้วย
มาดึงมาอีกดึงมาอีกตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยอันนี้คือเหตุผลที่ผมไม่อยากเล่นไม้ในไฟเว้ยผมเตือนแล้ว ผมว่าน่าจะเอา จี ที โอ เล่นปืนอ่ะ ผมบอกไอ้บีมไปแล้วผมผมผมเห็นภาพนี้ในหัวไงตอนก่อนตอนที่ผม คุยกันอ่ะเฮ้ยเพราะผมรู้อยู่แล้ว ปืนมันกดอยู่แล้วอ่ะ ก็แค่เอารถมาชนปืนมันอ่ะ ก็จบแล้วไอ้เหี้ยมันไม่มีใครทำไง
ไม่เป็นไม่ไหวโอเคเต็มจัดแตกอยู่ไหนวะไหวไหมเนี่ยไหวป้าไหวป้าไหวป้าไอ้พวก ไอ้เหี้ยเด็กมันเห็นเด็กมันร้อง
รู้แล้วก็ทำเล่นสิพ่อมึงอะก็แก๊งกูมันอยากลองแผนอะไรกันก็ไม่รู้ กูบอกไปละกูบอก
โอเคสามสองโอ้โห
กูบอกไปจนหมดแล้วแผนที่กูรู้อ่ะ กูไม่ใช่ไม่ไม่พูดนะเว้ยกูบอกไปแล้ว
หมาไอ้เหี้ย แค้นไหมเนี่ยแค้นไหมเนี่ยแค้นไหมเนี่ยฆ่ากูได้ดีใจไหมเนี่ยดีใจไหมเนี่ย
เก่งแล้วเว้ยแล้วมันเฮดเก่งแล้วเว้ยตบตบมือให้มันหน่อยเดี๋ยวแก๊งสตีน
ไอ้เหี้ยนี่ฆ่ากูได้
ไอ้สัตว์ผู้นำแม่งชนะ
ดีใจอ่ะ
บ้าหน้าบ้าแม่บ้าไปกระจอก ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอลชอบขู่ไปทั่วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยจอกไอ้สัตว์แก๊งกากไอ้เหี้ยมึงมึงชนะกูได้แล้วมึงบ้าหน้าหรอแก๊งมึงทำอะไรกูได้ไอ้เหี้ยกระจอก
เดี๋ยวโดนแบนแบบไอชิวเดี๋ยวก็ร้องหรอก
ไอ้ไม่ไอ้เหี้ยมาด่ามาด่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยได้ไอ้เหี้ยเด็กไอ้เหี้ยเต็มเหรอฮะมึงเป็นเด็กเต็มเหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแก่ไอ้เหี้ยฮะไอ้สัตว์เว้ยแล้ววะฮะ เหี้ยโง่ไอ้สัตว์เช่นไหนจะไหนก็กาก
เลิกด่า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 เลิก
โอเคไปซื้อรถเพื่อน
ศพเพื่อนหยิบศพหยิบศพ
เลิกบัฟเลิกบัฟเลิกบัฟ
ไปซื้อรถไปซื้อรถ
แล้ว
เลิกบัฟเลิกบัฟพอแล้วพอแล้ว
ตำรวจมาแล้วตำรวจเข้าเด็ตำรวจเอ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 าเด็
บอสบอสบอสเอาศพนี้ไปบอสบอสในบอส บอสบอสศพนี้บอส
เฮ้ยใครใครมีหอยกูบอกเพื่อนขอ
ตำรวจต้องมาแล้วตำรวจต้องมารอแล้ว
อันนี้คือฮาคิอะไรอ่ะ
มึงช้ามากเลยนะเว้ย
อันนี้คือฮาคิให้ไล่ตำรวจออกปะหรือว่าฮาคิอะไรวะเนี่ยอันเนี้ย
เมาศพดิ
ศพเหลือตึมเลยเพื่อน
แต่ลืมกินไอติมด้วยนะ
อ๋อคืออันนี้ฮาคิคือเอาเอาตำรวจออกโอเค
ห่อแล้วป้นเลย
ปืนแม่งยิงฟรีจัดเลยชักอ่ะ แม่งยิงชิวๆเลย
ไอ้สัตว์ร้องเหี้ยอะไร
ตอนแรกแม่งกลืนแล้วเนาะไอ้เหี้ยบอลน่ะแม่งกลืนแล้วนะเว้ยตอนแรกอะที่นั่งดูอะ
ดีเอ็มเรือ
เสียดายจัด แพ้ปืนเขาไอ้เหี้ย
เหลือ ไม่เหลือไม่เหลือผมจับทั้งหมด มันมีตัวเด้งคุกได้ไงเขามีเวลาคุกนะโอเคอะ
รีบห่อรีบขึ้นรถเลยอาคิดไม่นานเลยรีบห่อรีบขึ้นรถ บ้ามีคนนั่งไปด้วยไหมครับรถผมอยู่ข้างนอกวงอ่ะ
ปืนยิงฟรีฟรีจริงเมื่อกี้เนี่ย ปืนยิงฟรีจัดเลย
เอามาดิ
โหรถเดียวอย่างดีอ่ะ โห
ด่าพ่อ
เหี้ยโอ้โห
เหี้ยเจริญพรขายขำเลยเหี้ย
เชี่ย
เอามาได้เนี่ย หลุดฮอเฉยเลย
หลุดด่าพ่อใบเหลือง ไอ้บอลน่ะควรเล่นปืน คืออิทธิพลอิทธิพลของปืนอ่ะแม่งต้องเป็นหัวแก๊งจริงๆนะเว้ยพูดจริงๆคือต้องเป็นคนที่แบบพูดแล้วแบบฟังอ่ะ
โดนเยอะนะไฟเนี่ยมันตีกันหลายแก๊งอ่ะ
คือดูอย่างผมไก่ตีดิผมเนี่ยจริงๆผมแทบไม่ได้เล่นในไฟท์แล้วนะเว้ยตอนเนี้ย ผมกลายมาเป็นปืนแทนอ่ะ เพราะปืนอ่ะมันจะเห็นรอบมันจะเห็นบริเวณคนเล่นได้เยอะกว่าคนเล่นไงนึกภาพออกไหมครับ ปืนก็เหมือนแบบ เห็นมุมสูงของคนอยู่ตรงนั้นอ่ะเราสั่งเพื่อนไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้ได้
ก็ยิงยางมาทีด่วนอย่าชนมัน
มันมองภาพรวมได้เยอะกว่าและสั่งได้ไงถ้าเล่นปืนอ่ะ
โดนแท็กในอินไล่จี้เลยวะ เลยวะ
ลง
เออแค่นั้นแหละมันก็เลี้ยวไม่ได้แล้ว โดนไม้หรือไม้หรือเฮียแล้วกูโดนปืนกดจนกูไม่ได้เล่นอ่ะ
มันจะบูสต์ไหมหาแม่มันไอสัตว์พี่บอลผมขอไหมหนึ่งร้อยหนึ่งไฟได้ไหม
ก็อะไรแบงค์ไม่มีรถ
ลง
เอามาดิ
เหินสวยจัด ไอ้ช้างนี่อุ้มตึงอยู่นะเนี่ย
แม่งเกมแล้วเนี่ย
หลุดปะเนี่ย
ฮะ
หลุดปะเนี่ย หอหอตาม เฮ้ยอย่ามาลำกันในนี้ไอ้สัตว์
สเตเดียมรถเยอะนะคุบใหญ่
สัตว์เอ้ยตัดรถตัดรถปืนมันไม่ได้แม่งแพ้จริงๆนะกูบอกให้ หลุดไอ้เหี้ย สวยนะเนี่ย สวยแต่ไม่ได้โอซี
โอ้ยไอสัตว์เอ้ย
<laughs> สวยด้า <laughs> สวยโลกโลก ปฏิบัติพามเอาให้
ไอ้เหี้ยนี้ยางแตกเหรอเนี่ย ขับอย่างมันอะ
รถมันจะพังแล้วเนี่ยเอามาสิ พังแล้ว หมดแล้วเนี่ยรถมันอะหมดแล้ว
เกมนะคุกใหญ่ตำรวจอยู่แถวไอ้แลนเหลืองเหี้ยเบื่อว่ะ
กูรอดแล้วไอ้สัตว์ฮะใครไปจับปูนอะ
มาจับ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 คนนึงมาจับคนนึง เดี๋ยวเราเขายิงเราเขายิงยิงเขายิงเขาซ้ำก่อนเขาลุก
ขออนุญาตคนตัวครับเจ้าที่เปิดร้าน
กูรอดแล้วกูรอดแล้วไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่มีใครชนปืนมาเลยโอ้
เหมือนเดิมเลยภาพเดิมบอล
อยู่เต็มเลยหลังบ้านมันจับ
ไม่ใช่ในปืนปืนมันมากลางไฟเลย ไม่มีใครชนเลย
อยู่
อะไรวะ
พี่เห็นไอ้พวกใน TikTok ว่าที่เขาขายไอ้เครื่องบีบมือแหละถ้าคุณไม่อยากให้เพื่อนคุณอิจฉาคุณก็อย่าซื้อสิ่งนี้อ่ะแล้วมันที่ว่าเขาขายว่าที่บีบมือแล้วเลือดจะขึ้นอ่ะพี่เห็นไหมเส้นเลือดขึ้นอ่ะนั่นอ่ะผมไม่ต้องบีบอ่ะผมยังมีเต็มแขนนะตอนนี้พี่ว่าไง
ก็มันติดกระดูกแล้วเนาะ มันไม่มีเนื้อมีหนัง
พวกแบบใน TikTok เลยแบบเลือดเต็มเลือดแบบโอ้โหไม่ต้องบีบ
เขามีกล้ามด้วยแล้วก็มีเส้นเลือดด้วยหรือเปล่า
มึงไม่เหลือไอ้เหี้ยอะไรไอ้คุมแล้วไอ้พาด ยังไงมึงเนี่ย
เนี่ยเต็มมาเขียวๆเวลาผมบีบนั่งบีบมือแล้วแล้วแบบไป
ไอ้เหี้ยหมา
ไม่มีงานไหมนี่
ไม่มีไม่มี
หาแจมมาก็ได้มั้งเราอะ
เอาไงถ้าผมซื้อถ้าผมเอาเครื่องนั้นมาอีกกันเนี่ยคือสุดอะ
แล้วมึงบีบนะแบบมึงกำแน่นเลยปะ
บีบอะ
บีบแบบชิวๆเลยปะ
ชิวๆเลยถ้าถ้าตอนนี้แบบแค่กำหมัดอะ ก็เส้นเลือดก็ขึ้นมาให้เห็นหมดแล้วอะ
เหี้ย ถ้าคนไม่เล่นบ่อยเล่นไม่บ่อยไม่ขึ้นนะออนพี่บอกให้ก่อน อันนี้ก็คือคนพวกเล่นเวทจะขึ้นนะไอสุพัฒน์เล่นเวทนี่หว่า
รออะไรอ่ะ
เออพวกแบบยกน้ำหนักพวกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม
ธรรมดาพี่
ผมยกอะไรตอนนั้นอะ
แบบ ไม่ใช่ผมไม่นี่ดิเขาเรียกว่าอะไร แบบมันเป็นแบบเหมือนที่แบบที่มันไต่ไปเรื่อยๆแล้วผมไปตีลังกาเล่นอ่ะ
อือหือไอ้สัส
เขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆดึงข้อแต่ผมดึงไม่สุดนะผมดึงไม่ไหว
อ๋อดึงไม่ไหวแต่แต่ก็ได้แต่ก็ได้สิบแปดทีสิบเก้าทีป่ะ
โหนลาว
ได้โหนอะโหนอะรออะไรพี่แต่มันเป็นแบบราวที่ไว้สำหรับปีนไปเรื่อยๆอ่ะ
เฮีย
เฮ้ย
ก็คือมึงปีนไปเรื่อยก่อนไปกลับสามรอบแล้วใช่ป่ะสามสิบรอบ
เอาเวลาผมปีนแต่ละทีผมปีนรอบนึงแม่งเก็บหน้าอกจัดแล้วผมนั่งรออีกเกือบสิบนาทีแล้วก็เอา
เพราะว่ากล้ามเนื้อมันในนี่ใช่ไหมกล้ามเนื้อ
จัด อุ้ย อันนี้อะไรเนี่ย
Como un pincho, eh. Como una estaca, eh, al suelo.
Pero eso no es codazo, joder.
Ojo, uy, Peluche. Ábrela, ábrela, ábrela. Ya está, bien. Claro. Juega bien Peluche, me gusta mucho, eh. No, no me había fijado si eran buenos o no.
No, Peluche está muy bien. Pasa que en playoffs.
บอลอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรเจ๋งเลยอ่ะ ฟุตซอล
Dribble out of